สัญญาซาตาน ตอนแรก Crossroad หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบหก Willie Brown ผู้เป็นเหยื่อ หรือซาตาน เคยเจอไหม คนที่ไม่ได้พูดโกหกตรงๆ แต่พอรู้ตัวอีกที เขาพาเราเดินหลงเข้าป่าไปแล้ว Willie Brown ไม่ใช่ปีศาจในนิทานเด็ก ไม่มีเขี้ยวหรือเขา หัวเราะกลางเปลวไฟ แต่เขาอาจเป็นมือของปีศาจที่ยื่นมาดึงคนเก่งให้หลงทาง ด้วยการซ่อนดาบในรอยยิ้ม ยูจีน มาโทน เด็กหนุ่มพรสวรรค์สูงวัย สิบเจ็ด ปี ที่ฝันถึงตำนานบลูส์ของโรเบิร์ต จอห์นสัน อยากได้เพลงที่ สามสิบ ที่ไม่มีอยู่จริง วิลลี่บอกว่าเขารู้ ทั้งที่มีแค่ ยี่สิบเก้า เพลง โกหกครั้งแรกคือจุดที่ข้อตกลงเริ่มต้น วิลลี่แสร้งเป็นคนเดินไม่ได้ เพื่อให้คนสงสาร แต่ใช้เสียงฮาร์โมนิกาบลูส์ระดับเซียน ล่อหลอกเพื่อให้พระเอกพาหนีออกจากเนอร์เซอรี่ เขากลับลุกขึ้นยืนเองได้หน้าตาเฉย อ้างว่ามีเงินเก่าเก็บ แต่เอากระดาษหนังสือพิมพ์ยัดไว้ในแบงค์ เอานาฬิกาพระเอกไปขาย ปล่อยให้หญิงสาวสวยรอโบกรถเพื่อจะได้ติดรถไปด้วย มันไม่ใช่การเอาตัวรอดธรรมดา แต่มันคือ Seven Sins หยิ่ง โลภ ราคะ ตะกละ โทสะ ริษยา ความเกียจคร้าน บาปทุกอย่างที่ห่อไว้ในร่างของชายชราตาหมาหงอย ดูใจดี อายุ แปดสิบ ปี วิลลี่รู้ดีว่าเด็กหนุ่มกำลังเริ่มหลงรัก เขาไม่ห้าม เขาไม่พูด เขาแค่ ปล่อยให้เรื่องมันพาไป แล้วทำทีเข้ามาช่วยหญิงสาวทีหลัง พร้อมปืน ปล้นเงินและรถของชายเจ้าของบาร์ตันหากลับ ก่อนจะยัดเงินให้หญิงสาวและผลักเธอออกจากวงจรในคืนเดียว ไม่ใช่เพราะหวังดี แต่เพราะเธอรบกวนเดียวที่กำลังจะเกิด วิลลี่บอกว่าเขากลับบ้านเกิดไม่ได้ เพราะติดสัญญาซาตาน และตอนกลับไปบ้านเก่าล่ะ เขาไม่ได้ติดอะไรเลยกับข้อตกลง หรือเขาคือผู้ล่อลวงเหยื่อรายใหม่ให้ไปเซ็นสัญญา บ้านที่อาจไม่ใช่หมายถึงซ่องโสเภณีเก่าที่เคยเป็นบ้าน แต่อาจหมายถึงกายหยาบที่ถูกครอบครองโดยซาตานเมื่อขายวิญญาณไปแล้ว ที่ Crossroad สี่แยกอาถรรพ์ เขาไม่ได้แม้แต่จะควักฮาร์โมนิก้าตัวเก่งออกมา เป่าเหมือนที่เคยทำ เพื่อเรียกเล็กบาร์หรือสแครช พ่อมดวูดูที่เป็นตัวกลางเหมือนทนายมาทำสัญญาซาตาน และตอนยูจีนพูดว่า งั้นเอาตัวผมไปด้วยก็ได้ วิลลี่ไม่ตบหน้าเหมือนที่เคยทำ หรือพยายามห้ามอย่างจริงจัง เหมือนก่อนหน้านี้ที่ไม่ใช่สถานที่อาถรรพ์ แค่ขัดพอเป็นพิธี อาจเพียงลอบยิ้มที่มุมปาก เขาไม่ได้ต่อสู้เพื่อล้างคำสาปของตัวเอง แต่กลับยัดโมโจ ถุงเครื่องรางวูดูที่เก่าแก่ขลังที่สุดใส่มือยูจีน ให้เด็กหนุ่มขึ้นเวทีประลองกีตาร์แทน แจ็คบัตเลอร์ อาจไม่ใช่ศัตรูที่แท้จริง สิ่งที่วิลลี่ทำคือ เปิดเวทีดวลวิญญาณ เหมือนพาคนเข้าไปในตลาดขายเงา แล้วหายตัวออกทางหลังเวที หนังจบ ที่สี่แยก Crossroad เดิม วิลลี่หันมา ยื่นมือให้ยูจีนจับพร้อมพูดว่า We got the deal ไม่มีใครถาม ไม่มีใครรู้ ว่าสัญญานั้นของใครกันแน่ แต่ยูจีนจับมือตอบรับสัญญานั้นไปแบบงงๆ บางที นี่อาจไม่ใช่แค่เรื่องดนตรี แต่มันคือ บทเรียนของคนที่คิดว่าตัวเองควบคุมได้ทุกอย่าง เพราะ ปีศาจที่น่ากลัวที่สุดไม่ได้ยื่นเขี้ยวให้เรากลัว แต่มันเดินเคียงข้างเรา แล้วพูดเบาๆว่า เดี๋ยวช่วยเอง อยากรู้ไหม ว่าสัญญานั้นฉีกได้จริงหรือเปล่า หรือ Crossroad มันอาจอยู่ในใจคุณมาตลอด ถ้าอยากรู้ต่อ ก็เชิญตามมา